พักเลยเสียง bueno, ังูตัวดูตัวนเสียงบูดูตัวเสียงบุลกกากรายทั่วท้งเลยไปไปไออปไปไปไาไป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 ไไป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  พูดผสมสิที่เดยกับพี่เจีรยทำใหน่แต่งาว่าบกี่าดูเจ็สองท่เลย้ยรายอยากละอาที่พ่มาย์ใ้ดูยใี่ราดเนอนะคเดกเิในมาเร็ที่สาเนยได้แล้วได้บ้งไมเนี่ยด้่ายเที่พ่อมาต่อคอากับพ่อันนี้ราคาอ่อนสูงมาต่อหนานะ แต่ว่าเลยนั่งยาดีมันตอดโผว่ตัวนี่ขาวมาตัว้ะโย่ไปบ่ได้ตัวหัมาไ็ไปเยสื่อยามาฝากนะตัวยาเนียเป็นยาอันดแล้วที่ตากาศดีแบบวันปวากระดิแล้วานม่งแต่ดีมากันหวหโลกันสิเขาตัวสัตว์ตัวได้เลยก็เป็นเขาไปง่า่หัวใจก็จะแดงหายบ่ได้ แล้หองที่แลี่าจะ, C จะ,จะาิเศร้าเศร้าเจกอดทองหน่อยเห็นไหมนั่านนั่งเข้าคอเข้าปากออกเล็ไปดองนานังนเด็กกินตั้งต่โนเข้าถงกันเจ๊่น่นนูแล้วนี่ปเป็ียเป เป็เนเก่อซเนเอนไแสออนเพิ่มอ่านอะมาักเลือักลลกทักกมทักเล่อออกมาวะองาักเรืปวดหมดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไหนไปเอารินไปเอินเลย ขีดเลยค่ะลบทุกข้อขอให้คนเห็นเผื่อพี่รอเอ้ยดําขึ้นครับแม้ว่าเป็นคนห้อยครับแต้จากบ้านที่ออกไม่ไข่ ใจสวยเลยเลือดไหลไหลก็จะหายเลือดพุพ้าคลองเลยก็แค่นี้แหละมันจะทิ้งความอยากได้หมดเลยท้าวเจ้าเจ้าท้องเจ้าอยู่ทางนี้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 ขอสองคนเดียวสิได้ค่ะเงี้ยค่ะ เถินโอ้เจ้าโอ้รุโอ้ยหาโอ้ยเห็นตัวนี้หน่อยไหนไหนคน <laughs> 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 <laughs>

Oh, look at all that menza. the look เนี่ยชมออกของแม่น้อง โอ้ยดังสัมผัสทันสปาดกันว่าทะเลนี้แค่ตัวประญาเด้อบ่บ่แกเราทั้งนี้ก็สวรรค์แลนั้นโอ้ยจะเป็นลูกของแม่นะครับพ่อนี่โน

กลวัวเดอจเป็นยางจิยังจ็ยังวัวพอก็เป็นมสาจากทีมีสิ่งโวยวายทิกเดาดุก็เป็นนบู๊อ้โหเวียดแต่งตาักเอะื่องพโผันกน Nong Maha Maha, A-Fa-Ngi-Kho-Na Nam-Nam Jauh-Ko-Pae-A-Ve-A-Nam Nong Maha Maha Maha, A-Pai-A-Gap-Nam-Ka-Ba-Dho-Tam-Nam Nong Keng-Nis-Sik-Kam Nih-Hua-Dai-Tho Nong Maha Maha, A-Fa-Nam-Ka-Tho-Nam Nama-Maha-Pai-Kab-Bo-A Nama-Maha-Pai-Kab-Bo-A-Po-Sik-Kao maha pai kab นี่แล้อเล่นแนไปการเปลูกตาอนเลยการเออเสียงเดเ่อยู่เลยเออปูมาหลายในที่ะหันอเนี่ยหัข้าัวข้าหลานเลยหัใครที่ใครกวนอะไรใครกวนที่เินเอาเอาทันดิตะเตะตะปูอะไ ผมผมไม่ใมากกว่านี่ตอนนี้เราต้องไเนี่ยเอาไปเ้าไปเอาไปเอาเพื่อนสะกดให้เอาไปพักทายกันต่อหนี้มันเกิดเรื่องใหญ่ยิบีบได้รู้ไมว้าลูกลูกพี่ใหญ่เลยบอกกับลูกก็ต่อไปไปยัง ให้รปคำโอ้อวดในร้านเจีบ uh ัวมนในหูเ uh มีย huh> มีสาวผู้นีมาบอดวยนะที mm. <uh ่ท huh> um> ี <h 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 ่ดีดีนะ ก็บ่หัวบ่หัวบ่กินแกงซุ้งโดนแกงขอมาไปเจอกับสวนเนจบัวเอาไปตรงทางว้าเสดข้าจะไปหาลูกครับว้าต้องไปแก้ชุรงวัง <laughs> matra apu na aparda

เมื่อพอมาทางใจเคยสวนถึงแต่กระดวดชีวิตเราตายก็กันเพิ่งวู่ตะตายมีดาอะไร

ส่งเสียงสเตยซาหัวเลยสิให้พล้องคล้ายเสียงตะกิ่งโหบอยเอยเอียงได้ยิ้มบ่นอนกันหัวเอิ้นเพียงบ่บอยสู้เร็วพอกับ <Merci> uh, <laughs>

เดี๋ยวแลัวไปเลยเดี๋ยวจะหายแค่หเดที่อยู่กับเธอไดนรักกันมาดุกันทั้งเองนี้ที่อยู่กับใครงูโอ๊ยเนี่ยเลยเนี่ยเทปตัดเทปกันไป

เาเัวยังหักัวเขาอยู่ลูกกตะตงทำใใจให้เกลื่อนทงตัวเี้เจ้าพญนาเดียวลูกเป็นสองคนเดี่ยวใหญปีโป้เป็นางข้เจ้าหักหัวเจ้ากะตงหาเงินหาทองสาดนำครอบครัิจิตถึงบอกวิญญาณกบวเขา้าใจลูกเอขใจซาลูกอ้ใจด้วะ

สองคนก็เต the so ื่นเต้นแย่ย้ายดีนะสวตนบในเรื่องเกลือกกละบ้านเ่อนี่ายเจ้าอย่างันนาบุญบรบานน้ั่งตกตะเกียงต้องสอบบัวดีวยเถิดบ้นพอกระมบิดสิไปหักหักบุญสมเด็จไปหาบ้านหาเบื่อ เต่าเกเหย่ลูเหียเข้าหอกรดาบาดเกลียว้ก็้องอย่งั้อยวนบัวเต่าเนือบนท้งมีไก่ทานทุผูามคุณเจนพี่พิมพเจกปลกไปไปไปูไปเอาเอาเอาของัวนี่ขาไว้ข้าง้นบวเอยจิเป็เวิดกับมายางเราหูก็ บ้าบ้าข่าวบาเออสิบปอาคุณนายหลงปู่วัฒนเออกู้เนาะต้นสีเขาเดียวเดียวเดไป